วัสดี เคยไหมที่ยืนหน้าจานลาบดิบๆ หรือชามก้อยซอยรสเผ็ดแล้วสงสัยว่า กินเนื้อดิบแบบนี้ปลอดภัยไหม คนแบบนี้เป็นแบบไหน ถ้าดูแลลูกๆ ดีก็จะป้องกันตัวเองและป้องกันหวัดได้ ในกรณีนี้ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ระยะยาวกับผู้หญิง คุณก็จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวกับคนอื่นได้ นั่นแหละคนไทย ทำยังไงดีล่ะ ไอเดียดี
หนึ่ง กินเนื้อดิบคืออะไร และทำไมถึงเป็นที่นิยมในไทย กินเนื้อดิบคือการใช้เนื้อสัตว์ดิบ เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ปลา หรืออาหารทะเลในอาหารในประเทศไทย เนื้อดิบปรากฏในอาหารอันเลื่องชื่อหลายอย่าง เช่น ลาบดิบ คือ เนื้อวัวหรือเนื้อหมูสับผสมกับน้ำปลา มะนาว พริก และสมุนไพร ก้อยซอยเป็นอาหารพิเศษของภาคอีสาน ใช้เนื้อดิบแล่บางหมักกับเครื่องเทศรสเผ็ด นอกจากนี้ส้มตำกุ้งสดหรือยำปลาดิบก็เป็นที่นิยมในพื้นที่ชายฝั่งทะเลเช่นกัน
แล้วทำไมเนื้อดิบถึงเป็นที่นิยมในประเทศไทย ประการแรก นี่คือวัฒนธรรมการทำอาหารที่มีมายาวนาน คนไทยโดยเฉพาะในภาคอีสานเชื่อว่าเนื้อดิบยังคงรสชาติสดและเนื้อสัมผัสพิเศษดั้งเดิม ซึ่งไม่สามารถพบได้ในเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุก ประการที่สอง สภาพอากาศที่ร้อนและชื้นทำให้การกินอาหารดิบที่ผสมกับเครื่องเทศรสจัด เช่น พริก กระเทียม และมะนาว เป็นวิธีกระตุ้นต่อมรับรสและช่วยในการย่อยอาหาร ประการที่สาม เนื้อดิบปรุงง่าย เหมาะกับวิถีชีวิตที่เร่งรีบของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นอาหารริมทางหรืออาหารครอบครัว
อย่างไรก็ตาม การกินเนื้อดิบไม่ใช่แค่เรื่องของความเพลิดเพลินเท่านั้น แต่ยังมีทั้งประโยชน์และความเสี่ยง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าอาหารเหล่านี้ดีต่อร่างกายจริงหรือไม่ มาดูกันในหัวข้อถัดไป
สอง ประโยชน์ที่อาจได้รับจากการกินเนื้อดิบ การกินเนื้อดิบไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์การทำอาหารที่ไม่เหมือนใครเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการทำอาหารของไทย มาดูกันว่าทำไมอาหารอย่างลาบหายาก หรือปลากระพงซอยถึงได้รับความนิยม และมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณอย่างไร
อย่างแรก เนื้อดิบยังคงคุณค่าทางโภชนาการที่ถูกทำลายได้ง่ายเมื่อปรุงสุกวิตามินบี เช่น ไทอามีน ไรโบฟลาวิน ไนอาซิน และ บี สิบสอง รวมถึงแร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส มักจะลดลงอย่างมากเมื่อย่าง ต้ม หรือทอดเนื้อสัตว์ที่อุณหภูมิสูง ตัวอย่างเช่น เนื้อวัวหายากในลาบเป็นแหล่งวิตามิน บี สิบสอง ที่อุดมไปด้วย ซึ่งช่วยสนับสนุนระบบประสาท และการสร้างเม็ดเลือดแดง ในทำนองเดียวกัน ปลาดิบในสลัดไทยมีโอเมก้า สาม ซึ่งดีต่อหัวใจและสมอง เมื่อคุณกินปลากระพงซอยหรือลาบหายาก ร่างกายของคุณจะดูดซับสารอาหารเหล่านี้ในรูปแบบที่สมบูรณ์ ทำให้ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงสุดในประเทศไทยที่อาหารมักขาดสารอาหารบางชนิด เนื่องจากเน้นที่ข้าวและแป้ง เนื้อดิบเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเสริมสารอาหารที่จำเป็น
ประการที่สองเนื้อดิบมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และให้ความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าเนื้อสุกในประเทศไทย เนื้อดิบเป็นอาหารยอดนิยม เนื่องจากมีรสหวานตามธรรมชาติ เนื้อสัมผัสที่นุ่ม และความสดใหม่ที่เนื้อดิบเท่านั้นที่จะให้ได้ หรืออย่างก้อยซอยที่มีหมูหรือเนื้อวัวแล่บางๆ หมักกับมะนาว พริก และกระเทียม ทำให้เกิดรสชาติที่ระเบิดออกมากระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้ารสชาตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้มื้ออาหารอร่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งอีกด้วย ในช่วงเทศกาลในภาคอีสาน เช่น เทศกาลบุญบั้งไฟ มักมีการเตรียมเนื้อดิบเพื่อแบ่งปันกันในชุมชน แสดงถึงความสามัคคีและความเคารพต่อประเพณี คนไทยเชื่อว่าการกินเนื้อดิบช่วยให้พวกเขาซาบซึ้งในของขวัญจากธรรมชาติอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ทุ่งหญ้าจนถึงแม่น้ำ
ประการที่ สาม การกินเนื้อดิบอย่างเหมาะสมสามารถเข้ากับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีและสมดุลได้ในวัฒนธรรมไทย เนื้อดิบมักจะมาพร้อมกับสมุนไพร ใบสะระแหน่ บรอกโคลี หรือขิงสด อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติเท่านั้น แต่ยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ใบสะระแหน่และขิงมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติ ช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียจากเนื้อดิบ กระเทียมและพริกในปลากระพงช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ช่วยย่อยอาหาร และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในยาแผนไทย ขิงและขมิ้นถือเป็นยาธรรมชาติที่ช่วยปกป้องกระเพาะอาหารและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน การรับประทานลาบดิบพร้อมสมุนไพรและน้ำจิ้มรสเผ็ดไม่เพียงแต่จะอร่อยเท่านั้น แต่ยังมีไฟเบอร์วิตามินจากผัก และสารต้านอนุมูลอิสระจากเครื่องเทศอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่คนไทยหลายคนรู้สึกมีพลังหลังจากรับประทานอาหารดิบ โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อน
สุดท้าย การกินเนื้อดิบยังมีประโยชน์ทางจิตวิญญาณและสังคมอีกด้วย ในประเทศไทย อาหารอย่างลาบหรือปลากระพงมักจะถูกแบ่งปันในมื้ออาหารของครอบครัวหรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆ การเตรียมและเพลิดเพลินกับเนื้อดิบร่วมกันสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเอง รสชาติที่สดใหม่และวิธีการเสิร์ฟผักสดทำให้มื้ออาหารเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียด คุณรู้หรือไม่ว่าในวัฒนธรรมไทย การแบ่งปันอาหารดิบเป็นวิธีแสดงการต้อนรับและความจริงใจ จานลาบดิบหอมๆ ที่วางอยู่กลางโต๊ะอาหาร ไม่ใช่แค่จานอาหาร แต่ยังเป็นเรื่องราว เป็นความรู้สึกอีกด้วย
แต่เนื้อดิบทุกชนิดดีและปลอดภัยหรือไม่ คุณเคยสงสัยไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่จัดการเนื้อสัตว์อย่างถูกต้อง จีเว หรือคุณเคยรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องกินปลาคาบตามแผงลอยริมถนนหรือไม่ มาสำรวจความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในตอนต่อไปกันเลย ประเด็นที่ สาม ความเสี่ยงต่อสุขภาพจากการรับประทานเนื้อดิบ
การรับประทานเนื้อดิบ เช่น ลาบ หรือปลาคาบซอย เป็นอาหารโปรดของคนไทยหลายๆ คน แต่เบื้องหลังรสชาติอันแสนอร่อยนั้น มีความเสี่ยงต่อสุขภาพที่ไม่อาจละเลยได้ เนื้อดิบชิ้นหนึ่ง หากไม่ได้จัดการอย่างถูกต้อง อาจกลายเป็นรังแบคทีเรีย หรือบ้านของปรสิตอันตรายได้ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจและรู้วิธีป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น
ความเสี่ยงสูงสุดจากการรับประทานเนื้อดิบคือแบคทีเรีย เนื้อวัว เนื้อหมู หรือปลาที่ใช้ในอาหาร เช่น ลาบ ปลาคาบซอย หรือสลัดปลาดิบ อาจมีแบคทีเรีย เช่น ซัลโมเนลลา อีโคไล หรือลิสทีเรีย แบคทีเรียเหล่านี้ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ โดยมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ปวดท้องอาเจียน ท้องเสียเรื้อรัง มีไข้สูง และอ่อนเพลียทั่วไปในประเทศไทย การได้รับพิษจากเนื้อดิบไม่ใช่เรื่องแปลก ความเสี่ยงนี้มักสูงโดยเฉพาะในตลาดท้องถิ่นหรือร้านอาหารเล็กๆ ที่บางครั้งสุขอนามัยไม่ดี ตัวอย่างเช่น การศึกษาล่าสุดในภาคอีสานพบว่าอาการปวดท้องเฉียบพลันหลายกรณีเกี่ยวข้องกับการกินเนื้อดิบที่ไม่ได้รับการตรวจสอบคุณภาพ
ที่อันตรายกว่านั้นคือ เนื้อดิบอาจมีปรสิต เช่น พยาธิตัวกลม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในประเทศเขตร้อน เช่น ประเทศไทย พยาธิใบไม้ในตับ พยาธิตัวตืด หรือพยาธิตัวตืดเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่มักปรากฏในเนื้อหมู เนื้อวัว หรือปลาดิบที่ไม่สะอาด เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรง เช่น ปวดท้องเรื้อรัง ตัวเหลือง อ่อนเพลีย และอ่อนแรง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที พยาธิใบไม้ในตับอาจโจมตีตับปอด หรือแม้แต่สมอง จนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ ตัวอย่างเช่น พยาธิใบไม้ในตับซึ่งพบได้บ่อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อาจทำให้เกิดโรคตับอักเสบ หรือมะเร็งท่อน้ำดีได้ หากติดเชื้อเป็นเวลานาน เรื่องจริงที่เล่าให้ฟัง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ชาวบ้านจำนวนมากต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากกินปลาคาร์พจากหมูที่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งติดเชื้อไตรคิโนซิส ทำให้ปวดกล้ามเนื้อและมีไข้สูงติดต่อกันเป็นสัปดาห์
ทำไมความเสี่ยงเหล่านี้จึงน่าเป็นห่วง เพราะสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด อาหารจานอร่อยแม้จะน่ารับประทานเพียงใดก็ไม่คุ้มกับการต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน หรือต้องเผชิญปัญหาสุขภาพในระยะยาว ในประเทศไทยที่อาหารริมทางและอาหารดิบเป็นที่นิยม ความไม่ใส่ใจอาจนำไปสู่ผลร้ายแรงได้ โดยเฉพาะกับเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แต่อย่าเพิ่งเลิกกินลาบจานโปรดของคุณ มีวิธีลดความเสี่ยงโดยยังคงเพลิดเพลินกับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ได้
ในตำรายาแผนไทยมักใช้สมุนไพร เช่น ขิง กระเทียม หรือขมิ้น เพื่อช่วยย่อยอาหารและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อเมื่อกินเนื้อดิบ ตัวอย่างเช่น ขิงสดหั่นเป็นแว่นในปลาคาร์ฟไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติอีกด้วย อย่างไรก็ตาม วิธีการเหล่านี้ไม่สามารถกำจัดแบคทีเรียหรือปรสิตได้หมด หากต้องการความปลอดภัยอย่างแท้จริง คุณต้องรู้วิธีเลือกเนื้อสัตว์ แปรรูป และเก็บรักษาอย่างถูกต้อง คุณเคยประสบกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวลเกี่ยวกับการกินเนื้อดิบหรือไม่ หรือคุณมีเคล็ดลับในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหรือไม่ ลองคิดดู เพราะส่วนต่อไปนี้จะเปิดเผยวิธีการกินลาบและปลากระพงขาวแบบสุกอย่างปลอดภัยตามแบบไทย
สาม กินเนื้อดิบอย่างไรให้ปลอดภัย คุณยังต้องการกินลาบหรือปลากระพงขาวแบบสุก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงต่อสุขภาพหรือไม่ ไม่ต้องกังวล มีวิธีกินเนื้อดิบอย่างปลอดภัย นี่คือขั้นตอนเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณที่จะนำไปปฏิบัติอันดับแรก เลือกเนื้อสัตว์สดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ซื้อเนื้อสัตว์จากตลาดที่มีชื่อเสียงหรือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่มีการควบคุมคุณภาพ เนื้อวัวหรือเนื้อหมูที่ใช้ทำลาบต้องมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นแปลกๆ และต้องแช่เย็นอย่างถูกต้อง หากจะซื้อปลามาทำสลัด ให้เลือกปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือแช่แข็งทันทีหลังจากจับได้
ประการที่สอง ทำความสะอาดให้สะอาดก่อนปรุงอาหาร ล้างเนื้อด้วยน้ำสะอาด แช่ในน้ำเกลือเจือจาง หรือน้ำมะนาว ห้า นาที เพื่อลดแบคทีเรีย อุปกรณ์ เช่น มีดและเขียง ก็ต้องล้างและฆ่าเชื้อด้วยเช่นกัน ในประเทศไทย หลายคนยังใช้ใบสะระแหน่ หรือขิงสดหั่นบางๆ มาถูเนื้อ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรีย
ประการที่ สาม ผสมเครื่องเทศและสมุนไพรให้เข้ากัน อาหารอย่างก้อยซอยมักมีพริก กระเทียม มะนาว ซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ในยาแผนโบราณของไทย ขิงและขมิ้นยังถูกใส่ในอาหารดิบเพื่อช่วยย่อยอาหารและเสริมภูมิคุ้มกัน รับประทานร่วมกับสมุนไพร ใบสะระแหน่ หรือผักใบเขียวเพื่อเพิ่มใยอาหารและปกป้องกระเพาะอาหาร
สุดท้าย รับประทานอาหารให้เพียงพอและฟังร่างกายของคุณ อย่ารับประทานเนื้อดิบบ่อยเกินไป โดยเฉพาะหากคุณมีระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอ หลังจากรับประทานอาหาร หากคุณรู้สึกปวดท้องหรือรู้สึกเหนื่อย ให้ไปพบแพทย์ทันที คุณเคยใช้เคล็ดลับในการรับประทานเนื้อดิบอย่างปลอดภัยหรือไม่ แบ่งปันกับเรา
ดังนั้นเราจึงได้สำรวจการเดินทางของการกินเนื้อดิบในอาหารไทย จากอาหารจานอร่อยอย่างลาบหายาก ปลากระพงซอย ไปจนถึงคุณประโยชน์ทางโภชนาการอย่างการคงไว้ซึ่งวิตามินและแร่ธาตุ เนื้อดิบถือเป็นส่วนที่เป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริงของวัฒนธรรมไทย แต่โปรดอย่าลืมว่ามีความเสี่ยง เช่น แบคทีเรียหรือปรสิต หากไม่ได้ปรุงอย่างถูกวิธี ที่สำคัญที่สุด คุณสามารถเพลิดเพลินกับอาหารจานโปรดของคุณไปพร้อมกับการปกป้องสุขภาพของคุณได้ด้วยการเลือกเนื้อสัตว์สด ทำความสะอาดอย่างทั่วถึง และใช้เครื่องเทศที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ เช่น กระเทียม ขิง และสมุนไพร
ทำไมต้องระวัง เพราะสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และอาหารจานอร่อยจะสมบูรณ์แบบได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกมีสุขภาพดีเท่านั้น ลองนำเคล็ดลับที่เราเพิ่งแบ่งปันไปไปใช้ดูสิ ซื้อเนื้อสัตว์จากร้านที่มีชื่อเสียง แช่ในน้ำมะนาว เติมขมิ้นลงในจาน คุณจะพบว่าการกินเนื้อดิบไม่เพียงแต่จะอร่อยเท่านั้น แต่ยังปลอดภัยกว่าที่เคยด้วย
คุณเคยกินลาบหรือปลากระพงซอยที่หาได้ยากหรือไม่ คุณมักใช้เคล็ดลับใดเพื่อให้การกินเนื้อดิบปลอดภัย แสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันกับเรา หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนของคุณ และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า